สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราก็จะมาเรียนกันเรื่องประโยค นะคะ ประโยคไม่ใช่ประโยคสื่อสารนะคะ อันนี้คือเป็นประโยค ประโยคอีกอย่างหนึ่งประโยคก็คือกลุ่มคำ หรือคำที่นำมาเรียบเรียงกันแล้วสามารถสื่อความหมายได้นะคะ เอามาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อออกมาเป็นความหมายได้ ผู้ฟังสามารถรับรู้ได้โดยทั่วไปแล้วประโยคเนี่ยจะประกอบด้วย2ส่วนสองส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนที่เป็นประธานกับส่วนที่เป็นภาคแสดงนะคะ ส่วนที่เป็นประธานกับส่วนที่เป็นภาคแสดง เดี๋ยวเรามาดูประโยค ส่วนที่เป็นประธานส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นคำนามกับคำสรรพนามนะคะ ส่วนภาคแสดงส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นคำกริยานะคะ ส่วนที่เป็นประธานจะเป็นคำนาม คำนามก็ได้หรือจะเป็นคำสรรพนามก็ได้นะคะ ไม่ได้แยกแยะไม่ได้เจาะจงนะคะ ส่วนที่เป็นภาคแสดงก็จะต้องเป็นคำกริยาก็คือภาคแสดงคือแสดงอาการนะคะ ประโยคก็จะมีสองส่วนคือภาคประธานกับภาคแสดง ประโยคนี้ก็คือประโยคสามัญประโยคที่ประกอบด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง อาจจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ไม่ได้จำเพาะเจาะจงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกประโยคหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้ก็จะมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะ ภาคประธานก็จะมีคำนามแล้วคำสรรพนาม ภาคแสดงก็จะมีคำกริยาแล้วมีส่วนขยาย ส่วนขยายภาคแสดงก็จะเป็นคำนามหรือคำสรรพนาม อย่างเช่นนักเรียนมาดูประโยคแรกพ่อเป็นคำนาม พ่อเป็นคำนามนะคะ พ่ออ่านอ่านเป็นคำกริยาอ่านอะไรอ่านอะไรอ่านหนังสือหนังสือเป็นคำนาม ในภาคแสดงในส่วนขยายของคำว่าอ่าน พ่ออ่านหนังสือ ดูอีกประโยคหนึ่งแม่ แม่นะคะแม่ดู ฉัน แม่ดูฉันฉันเป็น คำสรรพนามฉันเป็นคำสรรพนามก็ต้องมาอยู่ในเขาเล่นลูกข่างอันนี้คล้ายๆกับประโยคแรกแต่ เปลี่ยนประธานจากคำนามเป็นคำสรรพนามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกอันนี้อีกหน้าหนึ่งนะคะ ตัวอย่างอีกหน้าหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันค่ะมีประธานมีภาคแสดงมีคำนามมีคำสรรพนามแล้วก็มีส่วนขยายคราวนี้มีส่วนขยายเข้ามาส่วนขยายของภาคประธาน ส่วนขยายของคำกริยาเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างเช่น พ่อ พ่อเป็นคำนาม พ่อเป็นคำนามนะคะในประโยคนี้ไม่มีคำสรรพนาม ของฉัน เป็นส่วนขยาย ของฉันนี่เป็นส่วนขยายนะคะ ขยายคำว่าพ่อ นะคะ ขยายคำว่าพ่อ พ่อของฉันหัวเราะ หัวเราะเป็นคำกริยา เสียงดัง หัวเราะเสียงดัง เสียงดังนี่ก็คือไปขยายคำว่า หัวเราะอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูอีกประโยคนึง นก นกเป็นคำนาม นกเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อสัตว์ นก สีเหลืองขยายออกมาเลย บอกว่านกตัวสีเหลือง นกตัวนั้นแหละ นกตัวสีเหลือง นกตัวสีเหลืองมันขยายคำนี้ สีเหลืองมันขยายคำนี้ บิน เร็ว เร็วก็มาขยายคำว่า บิน นะคะ นี่ ประโยคข้างต้นเนี้ยนะคะ มีโครงสร้างที่ซับซ้อน เห็นไหมคะ มีส่วนขยายเข้ามาเพิ่ม มีทั้งขยายคำนาม ขยายคำสรรพนาม ขยายคำกริยา เพิ่มเข้ามา นักเรียนต้องสังเกตรูปแบบประโยคให้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกประโยคหนึ่ง อันนี้ ขยายเยอะเลย อย่างเช่นประโยคแรกเขา เขาเป็นคำสรรพนาม เล่น เล่น เล่นอะไรคะ เล่นลูกข่าง เล่นอะไรต้องบอกด้วย เขาเล่น เล่นฟุตบอล เล่นลูกข่าง เล่นปิงปอง ลูกข่าง เล่นลูกข่าง สนุกมาก สนุกมาก คำว่าสนุกมากนี่มันไปขยาย คำว่าเล่นคำนี้นะคะ ไปขยายคำกริยา ส่วนขยายนี่ นะคะ ประโยคนี้ก็คือเป็นประโยคที่ใช้ขยายคำกริยาบางคำ อาจจะอยู่หลังคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ครูจะให้ทำ ต่อจากหน้านั้นเลยนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแบบฝึกนี่ข้อนี้นะคะ ข้อ 3 ข้างล่างนี้ หน้า 93 ข้อ 3 แต่งประโยคที่มีประธานเป็นคำนามหรือสรรพนาม และมีภาคแสดงเป็นคำกริยาน่ะในอันนี้คือประโยคแค่2ส่วนมีประธานกับภาคแสดง ให้ประธานเป็นคำนามหรือสรรพนามก็ได้ ให้นักเรียนเลือกเอา อย่างเช่นกอไก่เขาบอกลูกข่าง ลูกข่างเป็นคำ นาม เป็นประธานในประโยค ลูกข่างหมุน หมุนเป็นคำกริยา เขานอน เขาเป็นคำสรรพนามในประโยค นอนเป็นคำกริยานะคะ อย่างนี้แต่งประโยคแบบนี้อย่างเช่น แต่งประโยคโดยใช้คำนามหรือสรรพนาม ครูก็จะใช้คำว่าสมมุติสุนัข สุนัขเป็นคำนามนะคะ สุนัข เห่า เห่า เห่าก็เป็นคำ กริยาเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประโยคง่ายๆนะคะ ต่อไปเปิดหน้าต่อไป หน้านี้ข้อ2เติมคำนามหรือคำสรรพนาม ลงในช่องว่างต่อไปนี้ให้เป็นประโยคสามัญ เติมคำนามหรือคำสรรพนาม เติมคำนามหรือสรรพนาม เขามีคำกริยามาให้ เขามีคำกริยามาให้ให้นักเรียนเติมนามหรือสรรพนาม นะคะ อย่างเช่นซื้อ ใครซื้อดี สมมติเป็น แม่ แม่ซื้ออะไรคะที่เป็นคำนามและสรรพนาม ที่เป็นคำนามและสรรพนามนะคะ แม่ซื้ออะไรดี ซื้อหมู ก็ได้ ซื้อหมู เนี่ยซื้อหมูซื้อไก่ ประมาณนี้นี่หมูกับไก่เป็นคำ นามนะคะ อย่างนี้แม่เป็นคำนามในประโยคหรือไม่จะใช้คำว่าคำสรรพนามก็ได้เธอ เปลี่ยนเป็นเธอก็ได้ เธอซื้อ อะไรคะที่เป็นคำนามและสรรพนามเธอซื้อ ตุ๊กตาก็ได้ ตุ๊กตาเป็นชื่อเรียก ตุ๊กตาเป็นชื่อเรียกสิ่งของเป็นคำนามนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมามีคำว่ามี ใครมีดิ ฉันได้ไหม ฉันเป็นคำ สรรพนาม ฉันมีอะไรดีคะ มีดินสอ ดินสอสี มีดินสอสีดินสอสีก็เป็นคำ นามเนี่ยประมาณนี้นะคะต่อมาข้อนี้ข้างล่าง ขีดเส้นใต้คำที่เป็นส่วนขยายในประโยคแล้วโยงลูกศรเพื่อแสดงว่าเป็นส่วนขยายของคำใดในประโยค ขีดเส้นใต้ อย่างเช่นนี่ข้อ1ไอ้ตัวอย่างลูกข่างของฉัน หมุนเร็วมากขีดเส้นใต้ส่วนขยายข้อนี้ก็คือของฉัน มันไปขยายคำว่าลูกข่าง หมุนเร็วเร็วมากก็ไปขยายคำว่าหมุน ดูอย่างในประโยคน้องของแทนซื้อของมากมาย ขีดเส้นใต้ส่วนขยาย ส่วนขยายของประโยคนี้ก็คือ ใครคะ ของแทน นี่ น้องของแทน แทนเป็นส่วนขยายของนี้ ซื้อของมากมาย มากมายก็ไปขยายคำว่าของ ประมาณนี้นะคะเนี่ยขีดเส้นใต้แล้วก็ โยงเส้น ต่อมามาดู หน้าต่อมานะคะ ข้อนี้อีกข้อหนึ่ง เลือกวาดภาพที่นักเรียนสนใจ เช่น ชายทะเล น้ำตก ภูเขา ป่าไม้ ทุ่งนา แล้วเขียนประโยคจากภาพมา3ประโยคนะคะ วาดภาพแล้วเขียนประโยคจากภาพมา3ประโยค แค่นี้นะคะ แค่ข้อ3นี้ เดี๋ยวเรื่องการเขียนจดหมาย เดี๋ยวเราจะเรียนกันในคลิปต่อไป วันนี้คลิปเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของประโยคนะคะ ประโยคก็คือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อสารได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ